สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BB Spirit นะครับผม ในที่สุดนะครับ Disney ก็ปล่อยตัวอย่างแรกของ The Little Mermaid Live Action ออกมา ผมก็จะมาดูคลิปนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดู ก็จะเป็นครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกดูผ่านโทรศัพท์ทันทีที่ตื่นนอน แล้วก็จะมาดูครั้งนี้ในจอใหญ่นะครับ ก็น่าจะได้อรรถรสที่แตกต่างกัน และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมีหลายเรื่องที่จะพูดมาก รวมถึงผมก็จะได้รวบรวมความคิดเห็นของแฟนๆดิสนีย์ชาวไทยนะครับ ที่มาจากแฟนเพจของผมเอง ที่เลือกคัดมาเพื่อที่จะได้เห็นอีกหลายมุมมองว่าประเด็นเรื่องนี้มันมีสองเสียงจริงๆ แยกกันชัดเจนผมเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนที่ไปไล่อ่านเมนต์แล้วก็คิดว่ามันคงจะดีถ้าหากว่านำเสนอความคิดเห็นของคนไทยที่ไม่ใช่แค่ตัวของผมเองเนี่ยมาลงในคลิปนี้เอาล่ะครับก็มาดูกันเลยนะครับเนี่ยดิสนีย์จะเริ่มใช้ intro ตัวนี้ใหม่แล้วนะครับแบบในโอกาสหนึ่งปีหนึ่งร้อยปีดิสนีย์ก็จะใช้ intro ตัวนี้ตลอดไปแล้วเปลี่ยนมาแล้วโอ้ฉากฉากใต้น้ำสวยจริงๆเป็น ซี จี อ่ะ realistic และชอบ intro เนาะ intro เพลง The Little Mermaid เออ Part of Your World และคลิป Ariel สวยจริงนะว้าว Where you are What would I give to see you beside you What สวยมากอ่ะโอ้
Out of the sea, wish I could be part of that world.
ว้าว เอาจริงขนลุกนะ นั่นก็คือ teaser แรกของ The Little Mermaid Live Action ความรู้สึกที่เห็นฉากใต้น้ำเนี่ย มันให้ความรู้สึกแบบว่า มืดครึ้ม น่าลึกลับ ใต้ท้องทะเล แต่มันก็ถูกตัดด้วยเฉดสีของสัตว์น้ำ ตัดด้วยเฉดสีของพืชใต้น้ำ ทำให้แม้มันดูดูมืดครึ้มน่ากลัว แต่มันก็ดูสวยด้วยสีของพวกพืชพันธุ์พวกสัตว์น้ำเงี้ย มันก็เลยทำให้สีภาพรวมของฉากที่เห็นใน first look เนี่ย ดูขนลุกแต่ก็ให้อารมณ์แบบ dark dark ที่ dark แต่ไม่ dark แบบน่ากลัว dark แบบสวยๆ คิดไหมวะ <laughs> แล้ว intro ประกอบ intro บรรเลง Part of Your World นี้ อือหือ อยากจะร้องตามมากๆเลยขนลุกเลยนะ ถ้าดูในโรงภาพยนตร์อ่ะขนลุกชัวร์แล้วเราก็จะเห็นเนาะว่ามีฟลาวเดอร์ด้วยเขาก็จะไม่ได้มาใน shape ของสัตว์น่ารักน่ารัก เหมือนที่เราเห็นใน การ์ตูน <laughs> ซึ่งก็ live action เนาะ มันก็คงจะคนละโทนกับพินอคกิโอถ้าหากเขาจะให้ฟลาวเดอร์มีตา มีขนตาแบบในปลาทองในพินอคกิโอแล้วทีนี้ก็มาแอเรียลผมคิดว่าเป็นประเด็นที่คนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถกเถียงกันเยอะมาก แล้วโดยเฉพาะในเพจของผมเนี่ยที่ผมไปตามอ่านคอมเมนต์เนี่ยเห็นได้ชัดเจนแล้วว่า แตกเป็นสองเสียงชัดเจน แต่ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวก่อนนะครับ ซึ่งเอาจริง ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมวิเคราะห์แนวความคิดส่วนตัวว่าทำไมดิสนีย์จึงต้องการจะให้แอเรียลเจาะจงว่าแอเรียลเล่นด้วยนะ เป็นเล่นโดยนักแสดงคนดำ มันก็มีเหตุผลสองสามข้อที่ผมนำเสนอไป แล้วก็บวกกับความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับแอเรียลฉบับแฮร์รี่เบอรี่ในก่อนที่จะเห็น First Look นี้ แล้วตอนนี้พอมาเห็นแล้ว ก็ ยังคงความคิดเห็นเดิมก็คือ มันก็ยังไม่ใช่แอเรียลอ่ะ <laughs> ก็จากความที่ดิสนีย์เนี่ยเลือกดัดแปลง The Little Mermaid มาจากฉบับของดิสนีย์เองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ไม่ได้ดัดแปลงมาจากฉบับอื่นๆ มันก็ควรที่จะควรจะให้แอเรียลมี character ตามการ์ตูนที่เขาวาดตั้งแต่ original ไปเลย ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าสิ่งที่แฟนๆต้องการจาก Live Action ที่เรียกร้องให้ดิสนีย์ทำเนี่ยก็คือ การถอดการ์ตูนมาเป็นของจริง ซึ่งผมก็เคยพูดไปในคลิปที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วขอวิจารณ์เรื่อง First Look นะครับ <laughs> โอเค ถ้าฉันหัวเราะมากกว่านี้ก็จะหาว่าฉันบูลลี่ First Look ของ Ariel ฉบับ Halle Bailey ก็ไม่ได้ต่างมากจากภาพที่ จินตนาการไว้ แต่สิ่งที่เกินคาดก็คือทรงผม <laughs> ผมไม่คิดว่าดิสนีย์จะเลือก dreadlock ให้ Halle Bailey อ่ะ ผมคิดว่า คือ <laughs> มันมี fan art ของแฟนๆดิสนีย์เนี่ย ที่เขาชื่นชอบ แอเรียลฉบับ Halle Bailey เขาเริ่มวาดตั้งแต่มีการประกาศว่าจะเอา Halle Bailey มาทำเป็นแอเรียลแล้วเขาก็วาด Halle Bailey ในทรงผม dreadlock เพราะว่าเป็นทรงผมที่ Halle Bailey ทำเป็นประจำของเธออยู่แล้วอ่ะ แล้วแฟนคลับก็เอามาทำมาวาดเอา dreadlock มาวาดในในเป็นในลุคแอเรียลซึ่งเป็น fan art ที่เอาไปวาดเยอะมากในลุคแบบนี้ ผมก็ไม่คิดว่าดิสนีย์จะทำ dreadlock จริงๆ คือผมคิดว่าดิสนีย์เนี่ยจะเลือกทรงผมที่ทำให้ Halle Bailey ที่ถูกคนด่ามาตั้งแต่การประกาศ casting เนี่ย คือ stand out ออกมา แล้วการที่มีทรงผมแบบตรงๆสยายเนี่ย มันก็ สร้างความความพลิ้วไหวใต้น้ำให้แอเรียลได้ คือนางเงือกเนาะเป็นสัตว์ในจินตนาการใช่ไหมครับ คือไม่ต้อง พี ซี ก็ได้ไปดิสนีย์ คือผมเข้าใจว่าทรงผม dreadlock คือทรงผมของ Halle Bailey ตามธรรมชาติ แล้วก็เป็นทรงผมของคนดำตามธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรม แต่นางเงือกเป็นสัตว์ในจินตนาการปะ จะเอาทุกอย่างตรงตามหลักการตรงตามการเมืองตรงตามประวัติศาสตร์ทุกเรื่องเลยเหรอ และสิ่งที่ชอบก็คือหาง ผมว่าหางสวยมากนะ ในเนี้ยเหมือนเขา mix กับปลาหลายพันธุ์ไหม คือผมไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างที่เอามา mix เป็น inspiration ในการออกแบบหาง แต่ว่า result ของมันสวยมากเลยนะ มันพลิ้วไหว มีครีบหลายชั้น มีครีบตรงแกนลำหางอะตรงช่วงนี้ แล้วก็ตรงครีบก็จะมีหลายชั้น ผมคิดว่ามันสวยมาก มันพลิ้วไหวมากเวลาที่ว่ายน้ำ แล้วก็ฉากที่ Halle Bailey ร้อง Part of Your World ในท่อนสุดท้าย คือผมก็ คือผมไม่ได้ว้าวอะไรนะ คือที่ไม่ได้ว้าวคือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ คือแบบผมแบบฟังเพลง Halle Bailey หลายเพลงตลอดเลยอะแล้วก็รู้ว่าเสียงเธอก็จะเป็นประมาณนี้ และเทคนิคการร้องเธอก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไร ก็ด้วยความที่ชินหูอยู่แล้วอะเนาะ ซึ่งก็เป็นเสียงที่ใสแล้วก็เพราะมาก ซึ่งคนที่ไม่เคยฟัง Halle Bailey บ่อยเท่าไหร่ ก็อาจจะว้าวกับความใสของเสียง Halle Bailey ซึ่งมันก็ใสจริงๆนะ ไม่ไม่ได้แบบจะบูลลี่อะไร แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็คาดหวังเหมือนกันว่าเพลงเต็มๆ Part of Your World ที่ร้องโดย Halle Bailey เนี่ย จะออกมาดีจะออกมา fresh นิดหน่อยจากฉบับ original คงจะเป็นเวอร์ชันที่ฟังแล้วเคลิ้มกับความใสของเสียงเธอแน่นอน เพราะว่าเสียงเธอสุดยอดจริงๆ แล้วทีนี้ ก็มาดูความคิดเห็นของคนไทย คือ <laughs> คนไทยที่พูดคือไม่ได้แบบ เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ ก็เป็นแฟนๆดิสนีย์ชาวไทยที่มาติดตามแฟนเพจของผมที่ก็ไม่ได้คนติดตามเยอะขนาด เจ็ดสิบ ล้านคนขนาดนั้นก็จะเอามาพูดบางส่วนกับคอมเมนต์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจ ค่อนข้างแยกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนกับฝ่ายที่ยังมีภาพจำไม่ค่อยเห็นด้วยกับฝ่ายที่เปิดรับอะไรใหม่ๆ ลองมาดูกันนะครับว่ามันจะมีความคิดเห็นแบบไหนบ้าง ฉันเป็นคนดำดำแต่ฉันก็อยากให้น้องเหมือนในการ์ตูนนะ ไม่เคยคิดเรียกร้องอะไรแบบนี้ มันฝืนยังไงไม่รู้ ความเท่าเทียมมันควรจะเป็นตามธรรมชาติ ยิ่งฝืนมันก็ยิ่งไม่เท่าเทียม เอาจริงๆ เงือกอยู่ในน้ำลึกเพราะถ้าอยู่น้ำตื้น เราก็คงพบเจอง่ายๆไป ผิวก็ควรขาวเหมือนปลาหรือสัตว์ทะเลสิ ที่อยู่ในระดับความลึกเดียวกันไหม งั้นสร้างเรื่องที่นางเอกการ์ตูนผิวสีแทน แล้วก็หาสาวอมชมพูมาเล่นดูสิ จะไปยังไง เสียงเพราะมาก แต่แวบแรกในหัวของเราก็คือ <laughs> เมนนี้คือเฮี้ยมาก ถ้าฉันหัวเราะก็จะหาว่าฉัน คิดไม่ดีไปหาฉันบูลลี่ แต่มันก็เหมือนจริงๆอะ คือมันไม่ผิด มันมันไม่ผิดปะที่จะบังเอิญเหมือนกับบางตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ผมก็คิดว่าคล้ายแล้วกัน ซึ่งทำไงได้ล่ะ มันก็คล้ายไปแล้วอะเราว่ามันโอเคทีเดียวนะ บางคนบอกดับฝันการ์ตูนวัยเด็กนี่เราว่าไม่นะ เราว่านี่เป็นอีกภาคหนึ่งที่น่าติดตาม และคิดว่าดิสนีย์คงมีเหตุผลที่เลือกนางมาแสดงเราว่ามันไม่ได้ใช่การดับฝันใคร มันคือการสร้างแรงบันดาลใจใหม่ให้เด็กๆ อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะ อีกหลายล้านคนเลย เราว่ามันสวยงาม ดิสนีย์คงอยากสร้างความแตกต่างบ้าง การ์ตูนหลายๆเรื่องที่เอามาสร้างเป็นภาพยนตร์ ก็มีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องและผิดเพี้ยนไปบ้าง เราว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ ที่ได้ดูในมุมมองใหม่ๆ แค่ลองเปิดใจ เออไอเรื่องการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องมันก็ เป็นสิ่งที่ทำก็ไม่ผิดหรอก แต่สิ่งที่ไปสะเทือนใจแฟนๆก็คือการปรับเปลี่ยนตัวละครที่ impact อย่างแอเรียลมันก็ทำใจยากเนาะ ถ้าจะให้แบบแบบข้างหลังเนี้ย ไปเป็นแบบแฮร์รี่เบอร์รี่มันก็ทำใจยากเพราะว่าด้วยความที่เป็น iconic ของตัวละครด้วยเนาะก็เข้าใจมันสะเทือนใจแฟนๆในเรื่องนี้ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะย้ำว่าส่วนตัว คิดว่าการที่นักแสดงแอเรียลเป็นผิวสีมันก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะเรามาเสพงานสร้างสรรค์ในเรื่องเช่น ภาพ ซี จี การแสดง เสียง ร้องเพลง ทั้งหมดนี้มีบางอย่างต้องพึ่งผู้แสดงบทนั้นๆ แปลว่า ผู้ที่รับบทนี้ต้องดีจริง เลิศจริง และเข้ากับบทจริงๆ ถึงออกมาสู่สายตาผู้ชมได้ ยิ่งเป็นดิสนีย์ด้วยแล้ว แปลว่างานต้องดีมากๆ เป็นกำลังใจให้นักแสดงที่ต้องแบกรับคำดูถูกของคำว่าผิวสี ผมคิดว่าเมนนี้ค่อนข้างผิดประเด็น คือที่คนเขาวิจารณ์เนาะเขาไม่ได้วิจารณ์เนื้อเรื่อง เขาไม่ได้วิจารณ์เพลง เขาไม่ได้วิจารณ์ ซี จี ส่วนใหญ่เขาวิจารณ์ image first look ของ Halle Bailey ในคราบในภาพลักษณ์ของ Ariel แล้วเมนนี้บอกว่าที่ต้องรับคำดูถูกของคำว่าผิวสี มันมันหมายความว่าไง เป็นผิวสีแล้วไง เพราะว่าลึกๆของคนที่เม้นเองเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดว่าการผิวดำเป็นปกติด้วยซ้ำ เพราะว่าถ้าคิดว่ามันคือเรื่องปกติเท่าเทียมกัน มันจะไม่มีคำว่าต้องแบกรับคำดูถูกของคำว่าผิวสี เพราะว่าถ้าอยู่เท่าเทียมจริงอ่ะอยู่จะไม่รู้สึกว่าอีคำว่าผิวสีหรือคนดำเนี่ย แตกแยกอะไรต้องหรือหรือต้องมาแบกรับอะไร เป็นคนดำเนี่ยต้องแบกอะไร เธอแข็งแกร่งแค่ไหน หนังจะออกปีหน้าแล้ว ต้องทนกับคำดูถูกโดนเหยียดในโลกที่อยากได้ความเท่าเทียม แต่กลับไม่เป็นที่ยอมรับและบูลลี่กันเอง เพราะนี่มองว่าสวยมาก มีเสน่ห์แค่ตัวอย่างยังน่าดูขนาดนี้ คือผมรู้สึกว่าไอ้คนที่มาชอบบอกว่าสนับสนุนความเท่าเทียม คนเราเท่าเทียม คนเราเปิดกว้าง ไม่ควรแบ่งแยกเนี่ย ลึกๆอ่ะคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณน่ะสมาทานน่ะมันเท่าเทียมจริงๆหรอก ไม่งั้นคุณจะไม่มี mindset แบบนี้ คุณจะไม่มีคำว่าต้องสนับสนุนความเท่าเทียมของพวกเขา เพราะว่าพวกเขาเท่าเทียมอยู่แล้ว คุณคุณไม่จำเป็นจะต้องทำให้เขาเท่าเทียม เลิกยัดเยียดคนผิวสีได้แล้ว ขอร้อง ขอให้มันสมดุลกันหน่อยได้ไหม สีผิวอ่ะ ไม่ติดอะไรเลย แต่ผมเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอคุณพระ ตอนนี้คงหวังบทให้สนุก อย่าออกมาพังเหมือนมู่หลานนะ มู่หลานคือผมคิดว่าหลูยี่เฟยอ่ะแสดงดีนะ แต่ภาพรวมหนังอ่ะเนื้อเรื่องมันแย่เอง ผม not a fan of Disney Princess นะ แต่ในมุมของคนดูหนัง ภาพจำมันสำคัญจริงๆ และคำว่าภาพจำหรือความคุ้นชิน ก็เพียงพอต่อการไม่ชอบหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว ซึ่งปกติมากๆ การจะบอกว่ามันเป็นการสร้างภาพจำใหม่ ก็แล้วแต่ แต่การที่ผู้ชมวงเล็บ audience จะวิจารณ์หรือไม่ชอบตัวละคร บทภาพเสียง มันปกติมากๆ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงพยายามทำให้การวิพากษ์วิจารณ์มันดูsoft ขนาดนั้น ซึ่งแปลว่าแบบละเอียดอ่อน เพราะการที่เป็น woke อันนี้หมายถึงพวกที่ตื่นตัวทางสังคมนะ หรือ เพราะเป็นคนผิวดำเล่นหรือเปล่า ในขณะเดียวกัน ถ้าหนังเรื่องไหนที่เป็นคนขาว cast คนขาวด้วยกันมาแท้ๆ ทั้งที่แบบใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงต้นฉบับภาพจำ แต่ดันเป็นคนที่ไม่ถูกใจผู้ชม ผู้ชมก็ด่าปกติ แต่พอเป็นคนดำ พอมีคนวิจารณ์ดันทำให้กลายเป็นเรื่อง soft เห็นอกเห็นใจมีempathy ขึ้นมา หาเหตุผลนั่นนี่มาประกอบเต็มไปหมด คือมันก็จะมีพวกที่หาเหตุผลมา support ว่าแอเรียลฉบับคนดำเนี่ยต้องเป็นคนดำเท่านั้น ด้วยหลักการพวกนี้มันคือของจริง <laughs> ซึ่งพอเห็น อีเหตุผลพวกนี้ก็ค่อนข้างบ้งเหมือนกันเพราะว่ามันวิจารณ์กันคนละกรอบความรู้เนาะมันวิจารณ์กันคนละประเด็นด้วยซ้ำแล้วผมคิดว่าสิ่งที่คนนี้เม้นจริงๆแล้วสังคมไทยเนี่ยมันก็เหมือนหลอกตัวเองนะบรรดาคนที่มากล่าวหาคนอื่นว่าเหยียดชาติพันธุ์มันก็เป็นเหมือนภาวะหลอกตัวเองด้วย คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสังคมไทยเป็นสังคมที่ค่อนข้างเหยียดกันชัดเจน พอโซเชียลมีเดียบูมเนี่ยคนก็เริ่มเข้าถึง ข้อมูลหลายอย่าง แล้วก็เริ่มเป็นกระแสหลักของโลกเลยว่า คุณต้องสนับสนุนความเท่าเทียมนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีที่คนเราตระหนักใช่ไหมครับ ถึงประเด็นความเท่าเทียม แต่คนไทยบางคนเนี่ยก็เหมือนโอบรับหลักการเหล่านี้เพื่อจะทำให้ตัวเองไม่กลายเป็นแกะดำไม่กลายเป็นคนนอกคอก แต่ลึกๆตัวเองน่ะ ไม่ได้สมาทานความคิดพวกนี้เลยด้วยซ้ำอย่างแรกก็คือถ้าหากคุณคิดว่าคนดำเท่าเทียม คุณจะไม่มีความคิดว่าคนดำต้องเป็นฝ่ายที่ถูกได้รับการปกป้องจากสังคมด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าหากคนมันเท่าเทียมกันน่ะมันจะไม่รู้สึกว่าฉันต้องไป protect ฝ่ายนั้นอีพวกที่มาชอบ แบบเนี้ยมาชอบบอกว่าคนดำว่าคนดำถูกเหยียดคนดำอะไรเงี้ยลึกๆอ่ะพวกคุณอ่ะอาจจะยังไม่ได้สมาทานหลักการความเท่าเทียมแบบเต็มๆก็ได้พวกคุณแค่อาจจะยังหลอกตัวเองอยู่ก็ได้ถ้าหากว่าเท่าเทียมกันก็คือเหมือนกันทุกอย่างไม่ต้องรู้สึกว่าคนนี้ด้อยกว่าต้องไปช่วยเหลือคนที่บอกไม่โอเคส่วนมากไม่เกี่ยวกับหนังดีหรือแย่กันเลยนะหนังดีสนุกก็เป็นเรื่องของตัวหนังที่เขาไม่โอเคกันก็คือมันไม่ใช่อ่ะแค่นั้นมัน woke มันไม่เคารพต้นฉบับคนที่บอกอย่าตัดสินหนังอาจจะดีก็ได้ช่วยแยกแยะด้วยเขาไม่ได้มองตรงนั้นเห็นด้วยกับเมนนี้คนเขาไม่ได้วิจารณ์หนังเพราะว่าเขายังไม่ได้ดูหนังด้วยซ้ำเขาวิจารณ์ image เมื่อเพจเจ้าหญิงดิสนีย์ที่ควรเป็นเพจที่มีความ positive กลายเป็นเพจที่มีสังคมที่น่ารังเกียจส่งเสริมการเหยียดกันอย่างเสรีการเหยียดที่ผมตามความเข้าใจของผมนะมันคือการลดทอนคุณค่าของความเป็นคนที่อาจจะผ่าน hate speech หรือไม่ผ่าน hate speech ก็ได้อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมต่อการเหยียดที่เป็นกระแสทุกวันนี้มันไม่ใช่การเหยียดมันเป็นการวิจารณ์ first image ที่ไม่ตรงกับความคาดหวังของแต่ละคนช่วยคนผิวสีแต่เหยียดเบียดเบียนพื้นที่ให้จินเจอร์วงเล็บคนผิวขาวผมแดงให้ไม่มีที่ยืนในวงการเจ้าหญิงอีกต่อไปรอเทน่าจินเจอร์นะคะทำมาแลกกันค่ะผิวสีมีสิทธิ์เสียใจแต่จินเจอร์ไม่มีแม้แต่ที่ยืนเคเคแฟร์มากค่ะดิสนีย์กำลังปลูกฝังและนิยามคำว่า Princess ใหม่เพื่อให้เด็กที่กำลังจะโตไปในอนาคตวันข้างหน้าไม่มีสำนึกหรือภาพจำเหมือนกับผู้ใหญ่ในวันนี้ก็อาจจะจริงเห็นได้จากการมาของมาริดา โมนา รายาก็อาจจะต้องการ change perspective ของ audience ก็ได้ผิวสีสวยและมีเสน่ห์จะตายบรรทัดฐานของมนุษย์เสพการมีผิวสีขาวแล้วมั่นว่าผิวขาวคือดีผิวขาวคือสะอาดผิวขาวคือบริสุทธิ์ผิวขาวแล้วชนะทุกอย่างสอบตกค่ะป่วยป่วยมากตรรกะใดๆคือคอมเมนต์โคตรเหยียดนี่หรือความคิดของคนคือคนที่คิดว่าทุกอย่างเท่าเทียมคุณจะไม่มี mentality ที่คิดว่าความขาวสวยความขาวคือดีความขาวคือสะอาดคุณจะมองว่าคนขาวหรือคนดำสวยสอบตกเหมือนกันหมดเลยคุณจะไม่มีอีกคำว่าคนขาวสวยแบบนี้แค่สีเดียวไม่เพราะว่าลึกๆของบางคนบอกว่าอย่าพูดบูลลี่แบบนี้อย่ามีหลักมีหลักการ พี ซี บลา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 ในหัวเต็มไปด้วยหลักการต่างๆลึกๆแล้วอ่ะตอแหลตัวเองหรือเปล่าจริงใจกับตัวเองหรือเปล่าอีหลักการพวกนี้มันดีนะมันป้องกัน hate speech ป้องกันการลดทอนคุณค่าคนแต่ถ้ามากเกินไปนะมันจะเป็นการตอแหลตัวเองพ่อแม่คนไหนที่เตรียมพาลูกไปดูหนังเรื่องนี้แล้วบอกพวกเขาว่านี่คือแอเรียลเตรียมใจกับความรู้สึกของคำพูดของเด็กๆให้ดีนะคะเพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่เด็กเขาชอบและรู้จักมาโดยตลอดภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปพวกเขาจะไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าทำไม เขารู้แค่ว่านี่ไม่ใช่แอเรียลที่พวกเขารู้จัก มันก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ป้าที่ต้องสอนลูก educate ลูกว่าสังคมเรามีหลากหลาย มีมีแบบนี้แบบนี้ไหมก็ก็แล้วแต่พ่อแม่จะพิจารณา คือไม่ได้เหยียดผิวนะ แต่แบบติดภาพในแอนิเมชันไปแล้วอะถ้านางมาเล่นเป็นโพคาฮอนทัสจะไม่ว่าอะไรเลยโมนาก็ได้ เอา Image แอเรียลผมแดงตัวขาวของฉันคืนมานะ ถ้าแกจะทำแบบนี้ แกเปลี่ยนชื่อเรื่องไปเลยดีกว่า อย่างน้อย เปลี่ยนชื่อตัวละครเหอะ นางจะชื่ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แอเรียลอะเห็นผลกระทบของการทิ้งสารพิษลงทะเลหรือยังแม่นี่นี่เหี้ยมากเลยนะ คือเมเนี้ยมันจะสื่อว่าสารเคมีลงทะเล เลยทำให้แอเรียลมีภาพลักษณ์เป็นคนดำ เฮ้ยมันแย่มากนะที่มีความคิดแบบเนี้ย มันไม่โอนะ สารเคมีไม่ใช่คำชมนะ มีผิวสีไม่ติดนะ แต่ผมนี่สิแดงตรงไหน แถม dreadlock อีก ใครจะชอบก็ชอบไป ฉันไม่ชอบฉันไม่อิน หล่อนมันไม่ตรงแอเรียลในความทรงจำฉัน ขนลุกก็ได้ โอเค The Little Siren ค่ะ ใครจะว่าบูลลี่ก็ว่าไปเถอะ นางไม่เหมาะมาก ฉันมองว่านางไม่สวย ไม่น่าเอ็นดู เสียงอะ นักร้องในโลกก็มีเป็นล้านคน ทำไมไม่เลือกมาเล่นงง อยากให้เปลี่ยนสีหางจัง ไหนๆก็ไม่เน้นต้นฉบับน่าจะเปลี่ยนสีหางให้เข้ากับนักแสดงหน่อย ไม่โอเค จากใจคนรักดิสนีย์ เบื่อพวกอีแก่มีภาพจำ ขอโทษ ตอนแรกผมก็ว่าไม่เหมาะนะ แต่ในเมื่อเลือกมาแล้ว มาทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้คือเปิดใจ คนที่ว่าไม่เหมาะ ก็ว่าแค่ไม่เหมาะก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปด่ารูปร่างหน้าตานักแสดงเลย เห็นบางคอมเมนต์ประมาณว่านางเอกเหมือนปีศาจ บางคนบอกว่าเหมือนพรายน้ำ จะเอาข้าวสารเสกซัด ถ้าสมมตินางเอกเขารู้เนี่ย เขาต้องเสียใจแน่ๆ เขาผิดอะไรเนี่ย หรือเขาผิดที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้ และมารับบทแอเรียลหรอ ด่าค่ายเถอะ ตัวจริงนางเอกสวยมากนะ อันนี้ก็เห็นด้วย บางคอมเมนต์ก็ค่อนข้างไปเชิงบั่นทอนคุณค่าของนักแสดงจริงๆ ทำไมดิสนีย์ไม่ cast นางเอกผมแดงเฉดเดียวกับการ์ตูนมาเลยคะ ทำลายภาพจำผีสาวชาวเน็ตทำไม สมมุติถ้าปรับให้คนผิวสีดูขาวขึ้น ถือว่าเหยียดปะ แบบไม่ยอมรับสีผิวจริง แล้วถ้าปรับให้ลักษณะผมของผิวสีตรงผิวสลวย ไม่เป็นไปตามลักษณะจริงของคนผิวสี ก็ถือว่าเหยียดปะ เพราะไม่ยอมรับลักษณะพันธุกรรมจริง เลยคงต้องเป็นตามนี้ เพราะดิสนีย์จะไม่เหยียดจ้า สำหรับดิสนีย์ไม่เหยียดเท่ากับเหยียดทางอ้อมวงเล็บทางอ้อม เรานั่นก็คือทั้งหมด ของสิ่งที่ผมเตรียมมาในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงเกี่ยวกับประเด็น แอเรียล ฉบับ Halle Bailey ที่หลายคนก็คงได้ดูทีเซอร์ไปแล้ว และมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ ลองนำเสนอความคิดเห็นของคุณผู้ชมได้นะครับ จะเป็นฝ่ายที่โอเคกับฝ่ายที่ไม่โอเคก็แล้วแต่ เจอกันคลิปหน้าครับ